ถูกโอเคครับ ข้อนี้นะเขาบอกเป็นลำดับเลขคณิตแปลว่าอะไรมีผลต่างร่วมผลต่างร่วมคืออะไรนะ d หัวใจหลักของลำดับเลขคณิตคืออะไรนะ a1 กับ r ป่ะ
ดี
a1 กับเอ้ยพูดผิด a1 กับ r a1 กับ d โอเคแต่เขาบอกมี20ตัวรับทราบครับแล้วไงต่อผลรวมของก้อนนี้ทั้งก้อนมีค่าเท่าไหร่หนูจัดรูปก่อนเราจัดรูปยังไงนะใช้ อุ้ยมันเป็น pattern balance กันเลยนี่หว่าแต่ละคู่ balance ยังไงเช่นตรงนี้เราแปลงก่อนไหม เราแปลงเป็นยังไง
แปลงเป็น a หนึ่งบวก19 d ลบ n
a1 บวกโอเคครับa1 บวก 19d เนาะก็คือหมายถึงว่าไอตัวที่20มันคือตัวที่1บวกเบิ้ลไป19ลบกับ a1 และอันนี้ตัดเลขกันเลยปะ
ตัดเลย
ตัดเลยนะแป๊บนึงนะพี่ขอใช้เปลี่ยนสีนิดนึง สีดำนะครับตัดเลยต่อไปแล้วไงต่อ1ส่วนด้วย19บวกด้วยอะไรนะ a1 บวกอย่างนี้ปะหรือว่าใช้เป็น a2
เป็น a หนึ่งค่ะ
ถ้า a2 ก็ได้นะบวกไปอีกแค่17ก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าบางคนจะงงช้าๆก่อน 18d ปะ
อืม
แล้วก็ลบ a2 ก็เปลี่ยนปะ
a หนึ่งลบ d อืม
เพราะฉะนั้นพี่เขียนอย่างนี้ก่อนนะ a1 บวก d แล้วมันมีวงเล็บลบกระจายนะพี่กระจายเลยลบ a1 ลบ d dog นะ เพราะว่าถ้าเราใส่วงเล็บเดี๋ยวมันจะช้าพี่ต้องการคำนี้เลย แล้วก็สิ่งที่พี่ได้ a1 ตัดปะตัด ตรงนี้เราจะรู้ละเหลือ 17d
เจ็ด
ทันนะเดี๋ยวค่อยๆไล่ต่อ มันน่าจะเป็น pattern telescopic ซ้อนมั้ง
ใช่
ได้เป็น a1 บวก 17d ปะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ a1 บวก 2d ปะเอาลบกระจายต่อ ลบ a1 ลบ 2d ปะ จุดๆเดี๋ยวพี่ไล่ต่อนะ แปลว่าตรงนี้พี่ตัดเหลือ 15d ปะ
ใช่ค่ะ
หลอก แสดงว่าเดี๋ยวเราดึงตัวร่วมได้เนาะน่าจะดึงตัวส่วนได้ด้วยโอเคครับหลังจากนั้นพี่จิวได้ว่า ตัวต่อไปไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายเนาะ งั้นพี่เขียนแต่ตัวสุดท้ายเลยแล้วกัน ก็จะได้เป็น
หนึ่งส่วนสาม d
a1 บวก 10d ป่ะลบ a1 แล้วก็ตรงนี้
ลบเก้า
9d เนาะ ถูกป่ะ
ครับ
9d เพราะฉะนั้นเราตัดได้ตัดเหลือ d dog ป่ะ
ดีเดียวอืม
รอ เสร็จหมดแล้วนะต่อไปไปต่อนะครับ
เสร็จแล้วครับ
มา โอเคเข้ามา ถัดมา พอพิงได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะรู้แล้วแหละว่ามันมีเลขที่มันเชื่อมกันเป็นสะพานอยู่แหละแต่ว่าหนูทำไงต่อหลังจากนั้น
หนูดึงหนึ่งส่วนดีออก
ไอดีอ่ะ เราดึงตัวร่วมออกได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถูกต้องหรือใครจะเอาบอกว่าเอา
อืม
d แทนค่าแล้วตบขึ้นบนเป็นเศษส่วนซ้อนก่อนก็ได้ แต่ว่าพี่ใช้หนึ่งส่วน d ออกเนาะได้ไปเลยนะ21กับ 19ป่ะ
หนึ่ง อืมใช่
บวกกับอะไรนะ19กับ
สิบเก้าสิบ
17ป่ะ ตั้งไงต่อ
17 15
17 15เนาะบวกกับอะไรนะ
อ่าหนึ่งส่วน
ป่ะ 3 กับ
สาม
d ป่ะ
สามหนึ่ง
3กับ1เนาะอ่ะ แต่ปกติเราไม่เคยเรียงอย่างนี้ปกติเราจะเรียงจากไหนนะจาก น้อยไปมากเราจะกลับด้านก่อนก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้น
หนึ่ง
d ของพี่คือ2ส่วน21พี่กลับเลยพี่ถิบขึ้นบนได้เป็น21ส่วน2ป่ะ
ใช่
อ่ะเราจะเรียงใหม่อีกทีหนึ่งก่อนก็ได้นะแล้วก็กดสูตรจริงๆตรงเนี้ยกดสูตรได้เลย1ส่วนผลต่างจะใช้อย่างนี้ก็ได้ นะครับอาจจะเรียงใหม่ก่อนก็ได้เป็น1 3ป่ะ ต่อไปเป็นอะไรนะ ถ้าใช้อย่างนี้เลยก็ได้เนาะ
สามห้า
ก็ผลต่างนี้เลยก็ได้ใช้อย่างนี้เลยก็ได้ ผลต่างกันเองก็คือต่างกันแค่2ป่ะ ก็คือผล
ใช่
ต่างอันนี้เข้าสูตรเลยนะ1ส่วนผลต่างคือ1ส่วน2คูณด้วยอะไรนะ คู่หน้า
หนึ่งส่วนหนึ่ง
คือ ส่วน21ป่ะลบกับอะไรนะ1ส่วน1ป่ะ
อือฮึ
ถูกนะ กดสูตรติดเสร็จแล้วไงต่อ อันนี้ได้21ส่วน4ป่ะ อันนี้ได้เป็นอะไรนะ21บน21ล่างป่ะได้เป็นลบ
ใช่ ลบ 20
20ส่วน21ป่ะ ตัดกันได้จุกเหลือลบ5เหลือลบ5แต่ว่าโจทย์เขาถามอันเนี้ย เนื่องจากว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ที่มันเป็นผลต่างอ่ะเวลาผลต่างของพี่อ่ะ มันจะต้องเป็นติดลบด้วยเพราะว่าปกติเราไล่จากน้อยไปมากแต่อันเนี้ยเราต้องใส่ลบเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่วะแป๊บนึงนะลบกับตรงนี้อีกทีหนึ่งกลายเป็นบวก5โชคดีว่าช้อยมันไม่มีติดลบหรอกโอเค ก็เลยตอบข้อ5ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดูนะไอ้ที่ทศบอกว่าไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ตอนที่เราคุยกันว่าสรุปคือยังไงจะอธิบายให้ฟัง อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับตอบ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ โอเคครับ ต่อมาไปดูต่อพี่ครับเดี๋ยวพี่ขออธิบาย ในพูดถึงตัวในส่วนนี้ต่อครับ เราไล่กันต่อเนาะ ในที่นี้แป๊บนึงนะ พี่ติวได้ออกมาว่า ถ้าเราไปทด อย่างที่เมื่อกี้พี่สอนไปเดี๋ยวเราทดกัน2คู่1ส่วน21ลบกันเลยนะ1ส่วน19แป๊บนึงนะมันต้องใช้เป็นคูณดิ ก้อนแรกก่อนอันนี้เดี๋ยวพี่เหยียบก่อน อันนี้เป็นคูณเนาะอันนี้เท่ากับโอเคครับสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคูณไขว้ก่อน ก็ได้ละ19ลบ21ป่ะส่วนด้วยเลยนะ21คูณ19ป่ะ สิ่งที่พี่ได้2ป่ะ
ใช่
แปลว่าพี่ต้องเพิ่มอะไรเข้าไป1ส่วน2ป่ะ
อืม
ลองทดใหม่อีกทีหนึ่ง ลองทดใหม่อีกทีหนึ่ง รอ เสร็จแล้วนะต่อมาไปดูต่อ ตัวต่อมา ทดในที่นี้มีคู่ไหนอีกนะเมื่อกี้17กับ19ป่ะ
อือฮึ
17คูณ1ส่วน19พี่จิวก็เลยได้เป็น1ส่วน19ลบ1ส่วน17ครับ เพราะฉะนั้นคูณด้วยแล้วนะ17บน17ล่างนะ19บน19ล่างป่ะได้เป็นลบ2ป่ะ เอ้ยเมื่อกี้เขียนพี่ลืมเขียนตรงนี้นะเครื่องหมายลบเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวพี่ขอเติมลบเข้าไปข้างล่างก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้อง1ส่วนผลต่างก็ต้องเป็นลบด้วยตามทันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องดึงออกให้มันเป็นเคลียร์ให้มันเคลียร์กันทั้งคู่ อันนี้ก็เลยได้เป็น17คูณ19ป่ะเท่ากับต่อมาแล้วไงต่อ
หนึ่งส่วนลบสอง
แป๊บนึงนะพี่ขอเพิ่มเลยสั้นๆจากตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าเราจัดรูปอย่างนี้ได้เสร็จมันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ เราจะรู้ว่าทุกก้อนมันจะได้เหมือนกันตอนแรกข้างหน้าเป็นอะไรนะ2ส่วน21ใช่ไหมแล้วเราก็คูณด้วยอะไรนะ1ส่วน ลบ ลบ1ส่วน2เป็น1ส่วน2ก็ได้แล้วได้ว่าก้อนหน้าคู่หน้าฉีกเลย1ส่วน 21ลบ
หนึ่งส่วน
ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรนะ1ส่วน19ลบกับ1ส่วน17ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเหยียบก่อน อันนี้แหละวิธีพิสูจน์เผื่อเวลาพิงมองไม่ออกอ่ะหรือจำไม่ได้หนูจะได้ใช้อันนี้แทน เพราะนิยามมันทำได้หมดนะครับ แล้วก็บวกด้วยก้อนสุดท้ายไปจนถึงอะไรนะ1ส่วน3ลบ1ส่วน1โอเคครับ พี่ขอเขียนข้างบนแล้วกันที่ไม่พอละ1ส่วน3ลบ1โอเคครับ รอตัดเนาะเพราะฉะนั้นได้ไปเลยลบ1ส่วน21ป่ะ
อืม
หักล้างกันป่ะ
ใช่
โอเคครับเพราะฉะนั้นพี่ได้เป็น1ส่วน21ลบ1โอเค คูณด้วย21บน21ล่างเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็นเท่าไหร่ ก็ได้เป็นลบ20ป่ะ เอ้ยแป๊บนะ
ส่วน ลบ21ส่วน20
ได้ลบ20แป๊บนึงนะลบ20เดี๋ยวนะได้1ลบ21เหรอแป๊บนึงนะ พี่เรียงเลขถูกป่าวะเมื่อกี้แป๊บนึงนะ ติดอะไรอีกวะแป๊บนึงนะเมื่อกี้พี่เผลออะไรวะดึง1 ส่วน2 ออก
มันได้ลบหนึ่งส่วนสองป่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้21แป๊บนึงพี่เขียนลืมกลับกัน21ส่วน2ใช่21ส่วน2แป๊บนึงพี่เขียนผิด โอเคก็เลยรู้สึกว่าเลขแม่งแปลกๆแป๊บนึงนะ21แป๊บนึงนะ21ส่วน2อันนี้ได้เป็นส่วน4เนาะ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ส่วนด้วยเลยนะ21ป่ะ โอเคครับตัดได้ป่ะ
ได้ ห้า
เหลือ5จบนี่เลยโอเคครับ จะใช้วิธีนี้ในการทำก็ได้นะครับ